เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเซนนะครับ ความยาวของเพิ่นนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบักถั่วครับพี่น้อง สี่สิบห้ามื้อแล้วครับ นับจาก มือปลูกนะครับเด้อมือลงเม็ดครับพี่น้อง บำรุงรักษา ฉีดพ่นนะครับ น้ำหมัก น้ำขี้เถ้าครับพี่น้อง หมักขี้เถ้านะครับ มาฉีดมาพ่นเป็นฮอร์โมนครับพี่น้อง แล้วก็เสริมด้วย เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ผสมกับ ผงชูรสครับพี่น้อง ผสมน้ำเปล่านะครับเด้อ เอามาฉีดมาพ่นนะครับตามคลิปก่อนๆที่ผมลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ครับหมากออกแล้วครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งว่า งาม ยาว ดกบ่นะครับ ตามที่ผมเบิ่งนะครับ ด้วยสายตาก็ ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเซนนะครับ ความยาวของเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องครับ เริ่มออกหมากให้หมากแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็มีความอวบ ยาวนะครับ พี่ครับพี่น้อง ความยาวก็วัด ด้วยสายตานะครับเด้อ บ่ได้วัดตลับเมตรนะครับ ด้วยสายตาก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเซนนะครับ อาจสิยาวกว่านั้นอีกครับพี่น้องนะครับเนาะ ครับพี่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ยาวอีหลีครับพี่น้อง ไม่ได้ฉีดฮอร์โมน อันซื้อตามร้านนะครับเด้อ เป็นฮอร์โมนที่ ผสมใช้เองนะครับ ตั้งแต่น้ำขี้เถ้าถ่านนะครับมาหมักเอาแต่น้ำมาฉีดมาพ่นนะครับ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เอ็มร้อยผสมกับผงชูรสนะครับ เอ็มร้อยสองฝา ผงชูรสสองช้อนนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้อง นะครับ ผสมแล้วก็มาฉีดมาพ่น ให้กับหมักถั่ว ฉีดพ่นกับพืชผักอื่นๆก็ได้นะครับเด้อ หมักถั่วนี่เก็บพันธุ์ไว้เองนะครับ เก็บพันธุ์ไว้เอง แล้วก็มีอัน คุณแม่นะครับหรือว่าแม่เฒ่าเนี่ยเอามาให้ ปรากฏว่ามันมันปนนะครับ ปนพันธุ์สีน้ำตาลมากครับ สีน้ำตาลนี่ก็งามคือกันนะครับ พี่น้อง งามคือกันนะครับเด้อ หมากดกคือกันนะครับ หมากดกหมากงามหมากยาวคือกันนะครับ ความยาวก็ประมาณแปดสิบ นะครับแปดสิบเซนครับพี่น้อง เบิ่งด้วยสายตานะครับเด้อ ดูด้วยสายตานะครับ นี่ครับ ปกติพันธุ์พันธุ์สีน้ำตาลนี่พันธุ์นี้ผมก็บ่ค่อยได้เห็นนะครับ เห็นเนี่ยก็เป็นอัน บักถั่วพุ่มนะครับ บักถั่วฝักยาวบ่ค่อยได้เห็นครับพี่น้อง กะกะว่าสิเก็บพันธุ์ไว้อยู่นะครับ มันมีผลมากนะครับพันธุ์สีน้ำตาลหรือว่าสีเหลืองหมูนี่ ก็บ่ได้ซีเรียสครับพี่น้องเพราะว่าแปลงนี้นะครับ ผมปลูกไว้กินเองครับพี่น้อง ปลูกไว้กินเองไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ ถ้าแม่นมีพี่น้องมาขอซื้อก็ขายคือเก่าแหละครับ เพราะว่ากินกับบ่ทันดอกพี่น้องนะครับ ปนมากครับ นี่คือถั่วที่ตั้งใจปลูกครับตัวนี้นะครับ เป็นพันธุ์เนื้อนะครับพี่น้อง กำลังติดหมากนะครับ สำหรับ การดูแลนะครับก็ ฉีดพ่นด้วย น้ำหมักเหล้าขาวนะครับ ยาสูบพี่น้อง ผสมกันนะครับ หาลังเทือกับน้ำต้มยูคานะครับ ก็ตามคลิปก่อนๆที่ผมเคยลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อ พี่น้องที่สนใจอยากจะปลูกบักถั่วนะครับก็ปลูกบ่ยากครับพี่น้อง ปลูกไม่ยากนะครับสำหรับท่านที่อยากจะปลูกนะครับเด้อ แก้วเตรียมดินนะครับ เตรียมดินแล้วก็ยกล่องจักหน่อยนะครับพี่น้อง ตากแดดไว้เนี่ยจักหกเจ็ดมื้อนะครับถ้ามันแดดแห้งๆก็ สองสามมื้อนะครับ จากนั้นก็ ยกล่องกัน น้ำในน้ำเม็ดนะครับมาหยอดมาปลูกได้เลยครับพี่น้อง มันสิลงก้นหลุมเนี่ยกันแล้วแต่บ่ลงก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูแลเอาครับพี่น้อง หมักถั่วนี่ถ้าเราคุมแมงนะครับ ควบคุมแมลงคุมเพลี้ยได้นะครับ มันก็งามครับพี่น้องนะครับ ถ้าแม่นเราคุมแมงคุมเพลี้ยบ่ได้นี่ ฉีดพ่นนี่ ฮอร์โมนอีหยังไป หมากออกมาก็บ่งามคือเก่าเด้อครับเด้อ เน้นที่ควบคุมแมลงอยู่ คุมได้ ผลผลิตเราก็ จะสวยจะได้จะงามนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามด้วยครับเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ